ตอนเด็กๆมึงว่ามึงอยู่กลุ่มไหนกันอะ
กูอยู่กลุ่มเด็กเนิร์ด
กูเป็นเนิร์ดที่แอบแรดเลย
กูอยู่กลุ่มเด็กป๊อปมึงว่าวีรกรรมตอนเด็กของมึงมีอะไรบ้างอะเล่า
กูโดนตัดตรงติ่งหูยาวไปจนถึงตรงนี้เห็นโคนท้ายทอย
เขาให้กูไปนั่งคุกเข่าอะแล้วกินเลถุงใหญ่อะสองถุงกูกินจนอ้วก
คีรติ
เออฉันต้องเสียง
เสียงแบบเนี้ย
คีรติ
กูเป็นเนิร์ดที่น่าจะเป็นคนที่โดดเรียนบ่อยที่สุดแล้ว
ฟาดจนแตกเลยอะหัก
ต้องตีให้หักไม่หักไม่หยุด
หัก ไหนเล่าสิ
ไหนเล่าสิ
อะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ อะทำท่า Twelve Plus
จ้ะ
สวัสดีค่ะวันนี้
เราอยู่กับ
Twelve
เพราะวันนี้สปอนเซอร์เป็น Twelve Plus นะคะ เพราะฉะนั้นทั้ง อี พี ค่ะเราก็จะคุยกันแบบนี้ค่ะ
เราเมื่อยแหละเอาจริง
ตอนที่รู้ว่า Twelve Plus ติดต่อเข้ามาไอ้ปายเว้ย ฝันนี้เป็นจริงแล้วคือแบบฝันที่เป็นจริงมึงจะออกรายการอะไรอะไม่ใช่เพราะว่าตอนเด็กๆอะใครได้โฆษณา Twelve Plus อะ
คือคนสวย
คือ ป๊อปมาก
ใช่
จริง วันนี้นะคะ ด้วยความที่เราอยู่กับ Twelve Plus ขอเริ่มที่เขาเลยตอนนี้เขามีกลิ่นใหม่คือ
ใช่
Double White Sakura นะคะ เป็นสารโรออนที่หอมมาก
เป็นสารโรออนเป็นโร
และ
เป็นโรออนที่หอมมากมันเป็นกลิ่นยังไงเหรอคะพี่ปาย
ออนที่หอมมากค่ะเวลาเราดม สดชื่น
ซากุระ
คือเป็นสารสกัดจากดอกซากุระและวิตามินซีบริสุทธิ์ข้อสำคัญของเขาเลยคือเขาไม่มีแอลกอฮอล์
ไม่มีแอลกอฮอล์
พวกเราย้ำเสมอนะคะไม่ว่าจะ อี พี ไหนว่าถ้าคุณอยากมีจักรแร้ที่ขาวเนียนคุณ
อย่าใช้อะไรที่มีแอลกอฮอล์
ถูกต้องอ่านแน่นอนพวกเราอ่ะมันผ่านช่วงวัยที่ไม่เคยรู้มาก่อนแต่
อืม
ใช่
ถ้าเกิดว่าคุณดูอยู่แล้วคุณแบบยังมีโอกาสที่จะแก้ตัวเริ่มใช้อะไรที่ไม่มีแอลกอฮอล์จะดีกว่า
อันเนี้ยเขาคือมีสารของซากุระใช่ปะ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็ผสมกับวิตามินซี แล้วพอไม่มีแอลกอฮอล์ปุ๊บมัน
แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
ไม่มีสารทำให้ดำ เพราะฉะนั้นนะถ้าใช้อันเนี้ยมันก็จะค่อยๆขาวขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ
ถูกต้องค่ะปกป้องยาวนาน
ครับ
สี่สิบแปดชั่วโมงนะคะสำหรับน้องๆ
สี่สิบแปดชั่วโมง
คนไหนถ้าเกิดว่าดูอยู่ก็แนะนำ twelve plus นะคะเขาบอกว่าจักใหม่ขาวธรรมชาติใช่กว่าข่าวคุณสองมั่นใจมากกว่าหน้าก็จักเนี่ยแหละ
ไม่ห่วงมั่นใจมากกว่าหน้าก็จับนี่แหละ
เฮ้ยแต่ว่าน้องๆ สมัยก่อนอ่ะกูเป็นคนหนึ่งที่ไม่กล้าโชว์จักรแลเว้ย
เออใช่ตอนเด็กอะกูไม่มั่นใจจักรแลเช่นกัน
กูก็ไม่มั่นใจจักรแล
ทำไมอ่ะ
มึงกูจักรแลดำมากตอนเด็ก
กูเป็นคนที่ถอนขนจักรแลแล้วมันเป็นหนังไก่แล้วมันก็จะดำด้วย
หนังไก่ แล้วก็เหี่ยว เพราะว่ามึงถอนขนจักรแลเองมึงทำไง มึงบีบก่อนแล้วก็มึงเงี้ย
ก็ดึง
มึงบ้าปะเนี่ย
ก็ใหญ่ๆยังอยู่เลย
มึงต้องบีบแล้วส่องกระจกดิ มึงจะมาดูอย่างนี้สายตาเสีย
ก็กูไม่รู้
ส่องกระจกมองไม่เห็นน่ะ
กูก็มองไม่เห็นเหมือนกัน
โอ้กูก็มี
กูไม่มีปัญหาเรื่องสี กูมีปัญหาเรื่องกลิ่น ตอนเป็นวัยรุ่นใช่
มึงเนี่ยนะไม่กูอยากได้กลิ่นเต่ามึงจัง
ตอนเป็นวัยรุ่นใหม่ๆอ่ะ
มึงเนี่ยนะจะมีกลิ่นเต่า
ด้วยความที่ว่ากูเป็นผู้หญิงที่มีมีฮอร์โมนพลุ่งพล่านตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นกลิ่นกูมันก็เลยจะเหมือนแบบ มันก็จะแรงนิดนึง วิ่งเล่นสนุกหรือแบบ เอ้ยไปเล่นวอลเลย์บอลหรือแบบเล่นบาสที่โรงเรียนอะไรเงี้ย มันก็จะแบบมีกลิ่นออกมาใช่
มึงเล่นบาสด้วยเหรอ
กูเล่นบาส
เฮ้ยเท่
เฮ้ยดูเท่อะ
งั้นตอนเด็กๆมึงว่ามึงอยู่กลุ่มไหนกันอะ
อ่ะ
กูอยู่กลุ่มเด็กเนิร์ด
จริงเหรอพี่ปายเป็นเด็ก
หรอ
มึงอ่ะ
เนิร์ดเหรอ
กู
มึงว่ากูเนิร์ด
อยู่กลุ่มเด็กป๊อปแต่จริงๆแล้วกูเป็นเนิร์ดที่แอบแรด
เฮ้ย
กูไม่ป๊อปเลยอะตอนเด็กๆกูแบบไม่ป๊อปเลย
กูว่ากูอยู่กลุ่มเด็กป๊อป
มึงน่าจะอยู่กลุ่มเด็กป๊อปอยู่แล้วแหละถ้ามึงจะแบบไปสยามลง magazine อะ
กูว่ามึงอ่ะ มึงต้องเป็นเด็กพวกอีเด็กโดดเรียนอ่ะ
ไม่เคยโดดเรียนเลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
กูเป็นกลุ่มที่ซ่าสุดของเซนโยรุ่นกู กลุ่มกูอะชื่อว่ากัตซาเกิดมาจากคนที่โดนทำโทษ เด็กป๊อปของกูเนี่ยไม่ใช่ว่ามึงสวยที่สุดนะ
เออ
แต่มันซ่าที่สุด เข้าใจว่าเวลามึงอยู่หญิงล้วนอะ
อ่
เออเออเออ
แล้วก็โดนทำโทษให้การขัดห้องน้ำเอยอะไรเอยอะมารวมกัน
า
เมียยี่สิบสี่คนอีดอกใหญ่ไหมล่ะ
เชี่ย เยอะ
จริง มึงว่าวีรกรรมตอนเด็กของมึงมีอะไรบ้างอะเล่า
เมื่อก่อนโรงเรียนกูห้ามไว้ผมสั้นเลย เด็ดขาด at all
เออ
ห้ามไว้ผมสั้นเหรอ
ห้ามไว้ผมสั้นเลย ต้องไว้ผมยาวเท่านั้นกูไปตัดผมสั้นเพราะตอนนั้นทรงผมบ๊อบฮิตกูก็
แปลก
เออ
ไปตัดผมสั้นประมาณเนี้ยเออแบบก็ feel แบบคิ้วๆไปถึงโรงเรียนปุ๊บกูโดนตัดตรงติ่งหูยาวไปจนถึงตรงนี้เห็นแบบโคนท้ายทอย
เออ
เด๋อมาก แล้วหลังจากนั้นกูก็เริ่มจะเป็นเด็กที่ซ่าขึ้นนิดหนึ่งห้องกูเนี่ยเขาจะมีการเล่นไพ่กัน
เหมือนกูสร้าง
บอกเลยว่าไม่อนุญาตให้เล่นไพ่ห้องกูมี ห้าสิบเก้า คน ทุกคนเล่นไพ่และโดนจับได้และทุกคนคือยืนอย่างนี้
เออก็เลย
แล้วเอาไม้บรรทัดคาบต่อกันทั้งบ่าย ก็คือยืนเพื่อเป็นการทำโทษ กูรู้สึกว่าโรงเรียน
ตกลงมึงอยู่กลุ่มไหนนะ
ไม่ให้เล่นไพ่ละเด็ก
มันบอกว่าอยู่เนิร์ด
กลุ่มเนิร์ดกลุ่มเนิร์ด
กูก็เลยจะโดดเรียน
วะ
ที่ไม่เคยโดดเรียนมาก่อน
มาละมาละมันมาละ
โรงเรียนกูมันจะมีสองฝั่ง กูก็เดินขึ้นสะพานลอยเพื่อจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพราะรถกูจอดอีกฝั่งหนึ่ง
อืม
กูกำลังวิ่งแล้วครูก็ดึงขากู ล้มลงบ่าตรงสะพานลอย กูก็เลยไม่เคยได้โดดเรียนอีกเลยหลังจากนั้น
พี่ปายไม่เคยโดดเรียนเหรอสรุป
สรุปไม่เคยโดดเรียน
มัน attempt ที่จะโดดเรียนครั้งหนึ่งไงแล้วก็ fail
attempt ที่ fail โอเค
ของกูมันเยอะมาก แต่ว่าแบบพอดูหญิงล้วนน่ะด้วยความเรื่องของกูมันเลยเป็นเรื่องปัญญาอ่อนมากๆมึงเข้าใจปะแค่แอบกินขนมในห้องเรียนอย่างเงี้ยพอเขาจับได้อะกูจำได้เลยว่ามันคือเลถุงสีส้มพอแดกปุ๊บเขาจับได้ปุ๊บแม่งเขาให้กูไปนั่งคุกเข่าอะแล้วกินเลถุงใหญ่อะสองถุงกูกินจนอ้วก
อยากรู้
เฮ้ยโดนอะไรแปลกๆเยอะลืมผูกไอเนี่ยเวลาใส่ชุดเนตรนารีมันจะมีบ่าใช่ปะกูลืมผูกโบชอบลืมผูกโบหรือบางทีวิ่งๆแล้วโบหลุดหายอะ
อ่ามันจะมีบ่า
เออ
เออ
เขาก็ไปเอาไอ้บ่าแดงกูอะมาผูกเป็นโบกูเหมือนกูฟี่อะแล้วกูก็ฟันเหยินๆตอนเด็กอะก็แบบวิ่งไปวิ่งมาหรือชุดเซนโยเองมันจะต้องจำเออยิ่งใหญ่มึงยิ่งเท่ตอนนั้นแล้วก็กระโปรงก็ต้องแบบไม่ได้ยาวมากอะ
จำ
เออ
เท่าเข่าไอ้เหี้ยกูไม่ชอบใส่จำจนครูฝ่ายปกครองดึงชุดจำชุดนักเรียนน่ารักอะเป็นตรงอย่างเงี้ยมึงชอบนักใช่ไหมให้ไม่จำเขาก็ดึงตรงแบบเนียนเดี๋ยวเย็บเย็บเย็บกูจะไปไหนจะเล่นกับเพื่อนอะอีอะดึงกระโปรงด้วยตลอดแบบ
มึงว่าโรงเรียนไทยกฎเยอะกว่านานาชาติใช่ไหม
ชัวร์
อืม
แล้วก็จริงจังคุณครูไทยจะจริงจังแบบนิดนึงอะกับโรงเรียนฝรั่งอะครูเขารู้นะว่านี่คือกฎ
อืม
you can't bring your dog to school กูแค่หันไป
อืม
this is not my dog this is my brother
เนาะ
แล้วเขาก็จะแบบ อ๋อแล้วพอแบบสีผมตอนนั้นกูเป็นคนแรกที่ต่อผมสีชมพูเขาก็เลยบอกว่า you ห้ามทำผมสีชมพูปะ
เล่นลิ้น อ่าจำได้
but it's beautiful อะคือเขาจะมีความ relax อะมึงมีวีรกรรมอะไรของมึงก่อนมึงยังไม่ได้เล่าเลย
กูเคยโดนตัดผมติ่งหูมาแล้ว แต่ไม่ใช่สาเหตุว่ากูอยากสวยแล้วไปตัดผมบ๊อบแบบอีปายไม่ใช่
ใช่
คือเซนโยเนี่ยมันจะมีการถักเปียนักเรียนห้ามผูกผมแล้วติดโบต้องถักเปียเท่านั้น
ใช่ อืม
ขอเป็นเปีย
กูถักเปียไม่เป็น เพราะฉะนั้นทุกเช้ากูจะต้องรีบมาว่า
มึงต่อคิวให้เพื่อนถักเปียให้ใช่ปะ
ใช่
มันมีคนนั้นมันมีคนที่ถักเปียที่เก่ง
มันจะมีคนคน
เออ
ที่สุด
นั้นแล้วมีวันหนึ่งเหมือนกูไปสายแล้วก็ตามคาดเรียกเลยคีรติ
เหี้ย
เออฉันจำเสียง
เสียงแบบเนี้ย
คีรติ
เสี่ยวสันหลังวาบละมาละ ตอนนั้นอยู่ม ห้า แล้วอีนี่เป็นเด็กเรียนเก่ง คือครูทุกคนก็ต้องรู้จักเป็นแบบหนึ่งในสาม top อะเข้าใจปะ
เออเดี๋ยว
แย่เด้อ
เออ แล้วกูก็รู้สึกว่ากูแม่งต้องมีแต้มบุญบ้างดิวะ คือเข้าใจปะเป็นเด็กดี
กูเป็นเด็กดีอ่ะ
กูรู้สึกว่ากูเป็นเด็กดี
เออเออ
มาละทำไมเธอยังไม่ถักเปียวะอ๋อ หนูปกติให้เพื่อนถักให้ค่ะวันนี้มา
เออ
อืมอืม
ไม่ทันพักเช้าไปเจอครูที่ห้องครู กูรู้สึกว่ากูถึงคาดแล้วนะวันนั้น แล้วก็เป็นจริงอย่างที่กูคิด เขาก็เตรียมกรรไกรแล้วเขาก็ตัดฉับมาถึงติ่งเลย และตัดเบี้ยว ตอนนั้นกูอยู่ม ห้า ซึ่งเป็นช่วงกำลังสวย
อ๋อ
สวยที่สุดเออ
ผลิบานกูรู้สึกอายมาก มึงเข้าใจปะจากผมยาวเกือบถึงหลังอะ
เขาตัดทั้งหัวเลยป่ะหรือ
เขาจะตัด
ตัดหมด
ว่าแค่
เขาตัด
เท่านี้
เลย
อย่างนี้เขา
เขาจะ
ตัด
ตัดถึงตรงนี้
ตัดจนหน้าเกลียด
ตัดถึงติ่งเลย
เลย
ทำไม
อันนั้นคือเรื่องแรก เรื่องที่สอง กูเป็นเนิร์ดที่น่าจะเป็นคนที่โดดเรียนบ่อยที่สุดแล้ว
มึงโดดไปไหน
ออกไปข้างนอกสิ basic กูไปสยาม
อืม
ไกลที่สุดคือกูโดดแล้วไปพัทยา
มึงเคยโดนฟาดแบบไหนมาบ้างดีกว่า
ไม้อะไรบ้างที่มึงเคยโดนอีกอะ
ไม้หัก กูเคยเห็นพวกเพื่อนผู้ชายโดนไม้พองอ่ะเคยเห็นไม้พองปะ
จริง มึงไม้เป็นไม้เลยอะฟาดจนแตกเลยอะ
กูเคยโดนหนึ่งไม้บรรทัดที่เป็นพลาสติกจนหักต้องตีให้
แตกหัก
หัก
หักไม่หักไม่หยุดสองไม้มะยมไม้มะยมจะ
ไม้มะยม
อุ้ยเจ็บน
เจ็บสัสๆ
เจ็บม
ะ
เพราะตีมันไม่หักโตขึ้นมาอีกจากมะยมมันพัฒนามาเป็นไม้ฟุตเหล็ก
าก
ใช่
หุ่นเหล็กอีเหี้ย
ฟุต
พุดเล
เจ็บมา
เหล็ก
็ก
ก
สิ่งที่กูเห็นมาตลอดแล้วกูรู้สึกว่าแบบเฮียย้อนกลับไปแล้วแม่งไม่โอเคเลยจิกหัวจิกผมแล้วอย่างเงี้ย
อืม
เมื่อก่อนตอนเด็กๆกูก็เคยนะโดนอะไรประมาณนี้แต่ว่าพอโตขึ้นมามันจะมี part ที่เขาเริ่มเป็นการทำโทษในแบบที่ไม่ตีกูเคยไปเข้าเรียนช้าแบบห้านาทีแล้วครูก็บอกว่าตอนนั้นกูชื่อสมฤทัยสมฤทัยเธอมาช้าเธอก็โดนทำโทษที่ยืนหน้าห้องไปเลยนะทั้งชั่วโมงเพื่อเหมือนเป็นการทำให้กูอายที่สุดว่าแบบมึงไม่มาเข้าเรียนและเอาแบบกระดาษมาเขียนน่ะ
เออมันคือประจานอะ
เลดมันคือการประจานอะในความรู้สึกกูสิ่งที่กูทำคือกูเอาที่เขาเขียนน่ะแล้วก็โยนแล้วกูก็เดินออกไปเลย
มันไม่ใช่เด็กเนิร์ดเว้ยมันมันแรงกว่าพวกเรา
กูโกรธโอเคกูเข้าใจกูขอโทษแต่ห้านาทีนั้นกูมีเหตุผลนะกูไม่ได้ไม่อยากมาแต่กูกำลัง
เออ
แล้วมึงแล้วมึงปาออกแล้วครูเรียกมึงมาด่าเพิ่มปะ
เข้าห้องน้ำอยู่ เรียกสมฤทัยกลับมาเดี๋ยวนี้หลังจากนั้นเขาไม่เคยทำแบบนั้นกูเลยเพราะกูเดินไปบอกเขาเลยนะว่าแบบครูปุ๊กคะหนูรู้สึกว่าสิ่งที่ครูทำอ่ะมันไม่ใช่การทำโทษครูต้องการให้หนูอายครูต้องอธิบายว่าเธอมาสายนะเพราะอะไรอ่ะฟังกันและกันเพราะเราโตแล้วมึงตอนนั้นกูมหกแล้วอะ
อืม มีพวกพอเราย้ายไปนาชาติอะเราเห็นความแตกต่างโดยสิ้นเชิงใช่ปะคือตอนที่อยู่ เอ เอส บี อะเราก็ใส่กระโปรงสั้นกันแล้วคือเด็กทุกคนใส่สั้นแบบสั้นมาก almost แทบพับอะแค่คืบเดียวทีเนี้ยเขาอะจัดประชุมองค์เลยนะเว้ยทั้งลูกของครู ผู้บริหารก็มา
อืม
แล้วเด็กที่ใส่สั้นทุกคนอะก็ actually เป็นเด็กฉลาดอะเหมือน feel อียิปต์อย่างเงี้ย เด็กฟิลิปปินส์เอยเด็กเนิร์ดเลย
เออ เออ
มายกมือเพื่อถกกันว่า why can't we wear short skirt get ปะกูรู้สึกว่าบางทีความแบบโรงเรียนนั้นเขาเปิดกว้างให้
อ่าฮะ
throw idea
ฮะ
เขาก็มาเคลมเลยเด็กก็ยกมือเลยว่าทุกๆ ครั้งที่หนูใส่กระโปรงสั้นหนูไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าเกรดเฉลี่ยหนูต่ำลงเลยมันไม่ได้
อ่
อืม
เอฟเฟกหนูนะ
า
แต่ฝั่ง ซี อี โอ โรงเรียนก็พูดว่าแต่ฉันรู้สึกว่า you girl แบบ look แบบ cheap หรือแบบเข้าใจปะ
เราว่าในมุมมองผู้ใหญ่มันอาจจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยนึกออกปะถ้าถ้าเป็นเด็กอยู่
อ่า อาจจะ อาจจะแล้วยิ่ง
get
อาจจะแบบ
เป็นเด็กผู้หญิงใส่สั้น
get
ใช่
มากๆ
แต่อย่าง
มาก
อืม
น้อยอ่ะเขาได้เปิดกว้างในมุมเนี้ยเพราะฉะนั้น
ๆอ่าได้ได้แสดงความคิดเห็น
เขาเลยได้เปิดกันแบบครึ่งๆอ่ะครึ่งหนึ่งคือผิดเข่าเลยก็เกินไปก็เลยครึ่งๆ
อ่าเข้าใจ อ่าน่ารัก
กูน่ารักกูก็เลยไม่เคยเย็บกระโปรงเมื่อก่อนอ่ะกูจะตัดเลยใช่ปะเดี๋ยวนี้ก็เป็นพับตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเขามาตัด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 
อืม
กูเคยทำพับเอวพับเอวแล้วมันจะสั้นขึ้นแต่มันจะบาน
เออ
จริง
ออกนะมันจะไม่ค่อยสวยเท่าเราเอากระโปรงไปตัด
เพราะฉะนั้นน้องๆนะคะนี่ก็เป็นวีรกรรมของพวกพี่ๆนะคะ มีวีรกรรมอะไรของน้องๆ หรือคนที่อยู่ในรุ่นเรา แม่กูเคยทำอันนั้นอันนี้มาก็มาคอมเมนต์กันนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากไว้ด้วย twelve plus นะคะ Whitening Roll On สูตร
แล้ว รอด้วย
Double White Sakura นะคะ เพราะว่าในอนาคตที่เรายังไม่เคยเจอ อยากให้จักรแลขาวแบบนี้มาค่ะ
มึง กูกูกูขอเหอะนานๆที่จะได้เทรลค่ะเดี๋ยวเราไปโพสต์แบบเหมือนกับโฆษณาแข่งกันดูดิว่าใครจะเหมาะบายโอ้โอ้โหอายุเท่าไหร่เราอ่ะ
ทำไม เลยสิบสองมานานแล้วค่ะ
สาว twelve plus โอ้โห ใต้วงแขนใส่ขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ plus โอ้โห twelve plus แบบเซ็กซี่อ่ะ
อื้อหือสามแบบสามสไตล์นะคะ ว้าว
ท่าอะไรอ่ะท่าอะไรอ่ะ
ถ้าอะไรอะบิดแบบบิดอะทำหน้าตะมุตะม
เป็นอะไร เป็นอะไรอยู่ขี้เกียจเหรอ
ุเป็นบิดเป็นบิด
เมื่อก่อนไม่กล้าโชว์เลยเว้ยอายมากตอนเด็กๆอ่ะ